สวัสดีครับ GPNE Thailand ครับผมวันนี้มากับ product ใหม่นะครับ เป็นหลอด LED นะครับ รุ่น E Series นะครับ มาด้วยกันถึง 4 รุ่นย่อยเลยนะครับ ตั้งแต่ E5 นะครับ จะอยู่ที่ 55 วัตต์ครับ E6 ครับ จะอยู่ที่ 85 วัตต์ครับ E7 ครับ 100 วัตต์ครับผม และตัวท็อปสุดในตระกูล E Series นะครับ ตัว E8 ครับ อยู่ที่ 140 วัตต์ครับผม เดี๋ยวเราจะพามา unbox กันทีละตัวเลยครับ ตัว 55 วัตต์นะฮะ นี่ครับ จะมาในสี rose gold แบบนี้นะครับ พร้อมระบบ CAN bus นะครับผมและปลั๊กต่อแบบตรงรุ่นนะครับ มีทุกขั้วนะครับ รถทุกคันสามารถใส่ได้นะครับผม และนี่ฮะ อีกหนึ่งตัวต่อมาครับ กับตัวนะฮะ 140 วัตต์นะครับผม เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยเฮ้ยนี่ฮะ ตัว 140 วัตต์ครับผม มาในสี rose gold เหมือนกันครับ พร้อมปลั๊กแบบตรงรุ่นนะฮะ รองรับได้ทุกขั้วในไทยนะครับผม พร้อม CAN bus ครับ มีพัดลมระบายความร้อนนะฮะขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังนะครับผม ช่วยให้หลอด LED E-Series ของเรานะครับ ใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ โดยที่แสงไม่ drop และไม่มีปัญหาครับผม สินค้าตอนนี้นะครับ พร้อมติดตั้งแล้วทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจนะฮะหลอด GPNE นะฮะในราคาที่สบายกระเป๋านะครับ มาพร้อมกำลังวัตต์ที่แรงขนาดนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยครับผมที่ GPNE Thailand นะครับ ตัวนี้นะครับรับประกัน 2 ปีนะครับผมสำหรับหลอด LED รุ่น E-Series นะครับผม